สวัสดีจ้าพี่น้อง บ้านพี่น้องปลูกผักกันละไปเนาะจ้ะเนาะ ถึงเวลาหน้าหนาว ปลายฝนต้นหนาวเฮาก็ต้องปลูกผักเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ผักบุ้งงามละพี่น้อง ปลายฝนต้นหนาว พากันลงผักกันละไปเนาะ ทางบ้านพี่น้องเนาะ บ้านป้าควรลงแล้ว งามแล้วจ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นผักบุ้งเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ฝั่งพุ้นกับกวางตุ้ง กวางตุ้งผักชีกำลังงาม ปลูกผักปลูกหญ้าไว้กินพี่น้อง พากันปลูกเด้อพี่น้องเอ้ย ปลูกไว้กิน อันนี้ก็ลงใหม่จ้ะพี่น้อง ฝั่งนี้ก็ลงใหม่ กำลัง กวางตุ้งกำลังแปะ <coughs> แปะใหม่ๆ ผักกาดผักชี ผักสวนครัวเฮาปลูกให้ครบพี่น้อง ไว้ถ้ากิน เหลือกินก็ได้ขายเนาะค่ะพี่น้อง อากาศยามเช้าๆ หนาวหนาวพี่น้อง กำลังหนาวทางอำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมเด้อค่ะ เป็นกำลังใจให้ป้าควรด้วยดีเสมอมาเนาะค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็สิจบไปแค่นี้เนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณและสวัสดีจ้า พาพี่น้องมาเบิ่งผักงามๆ ตั้งเช้าสดชื่นสบายตาพี่น้อง